รู้ไหมเนี่ยตาฉันสิ ฉันน่ารักที่สุดในโลก ดูสิ ตาฉันสวย ตาฉันสวย สวยแก้มชมพู สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อวกาศหรือเปล่า เปิดหน้ากาก นี่ ฉันอยู่บนที่อวกาศแล้ว ถ้าพวกเธออยากจะมา ก็ไปหาแอป เอ็ม เอส คิว อาร์ ดี มาโหลดนะ จะได้แบบนี้ จะได้มาอวกาศเหมือนฉัน นี่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ซึ่งแอปนี้ก็คือ เอ็ม เอส คิว อาร์ ดี นะคะ แล้วเราตอนนี้เราก็อยู่ในหมวดตาโต เดี๋ยวเราจะมาดูหมวดนี้เป็นหมวดที่เราชอบอดิมดิมอดิมดิมอดิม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 อดิมดิมอดิมดิม นี่มันอากูเกิลชิดๆโอเค เดี๋ยวเราจะลองมาหมวดเออว่ายน้ำกันดู สวัสดีทุกคนวันนี้ เราก็อยู่ในโลกใต้ทะเล ซึ่งโลกใต้ทะเลนี้ มีสิ่งธรรมชาติมากมายเช่นผม และทุกคนที่อยากจะบอกว่าแอปนี้มันดีมากเลยนะ ใครอยากจะลองเล่นก็ไปโหลดกันได้นะ ใครเคยโหลดเกมก็เข้าไปโหลดที่นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูอันนี้ ต้องค่อยๆจูบมันมั้ง นี่ก็จะเป็นหมวดหมานะ เรามาทำสปากันเถอะ อืม ฉันพอกหน้าพอกตาให้มันเป็นสปามากที่สุดแล้วนะจ๊ะ เอาแตงกวาเนี่ยมาพอกมา มาไว้ตรงตาใส่ตาจะได้ดีๆ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย